สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามหน่อยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับผมในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ผมต้องขออภัยนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางเนาะไม่ว่าจะเป็นในสูตรแยกนอยหรือว่าในโค้งสุดท้ายนั้นแนวทางนะครับไม่เข้านะครับพี่เนาะช่วงนี้ก็คือไม่เดินไม่เข้าเลยนะครับไม่ใช่ว่าเดินไม่ดีเนาะก็คือว่าไม่เข้าเลยนะครับมาแค่ เขาเรียกว่ามาแค่เลขเด่นบางทีก็ในตัวประกบคู่ไม่มาเนาะก็ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกที่ติดตามแนวทางในช่วงนี้ด้วยนะครับผม แนวทางวันนี้นะครับก็ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายนะครับเลขเด่นตารางวันนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเก้านะครับ เลขสาม เลขสามนะครับ เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะครับพี่ๆเนาะ สายวิ่งวันนี้ วิ่งวันนี้ผมให้วิ่งไปที่เลขห้านะครับ รูดที่เลข หนึ่งนะครับวันนี้ให้หนึ่งเนาะ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับผม สามตัว ให้ไปที่ ห้าหนึ่ง เก้า แล้วก็ หนึ่ง ห้าสาม นะครับ หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ห้าสาม แล้วก็ห้าเก้านะครับ ตารางก็จะเป็นที่เลข หนึ่ง กับเลขห้านะครับผมเนาะ หนึ่งกับห้านะครับสลับเลขเด่นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับฮานอยโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเนาะในช่วงนี้อย่างที่ผมแจ้งไว้ใน คลิปแรกแล้วคลิปนี้ด้วยเนาะว่าฮานอยในช่วงนี้นะครับไม่เข้าเลยนะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกที่ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าสายวิ่งสายรูดหรือว่าสายจับวินเนาะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ